รถบัสรุ่งรวีออนทัวร์มิกมิกมีมิก มิกบาร์ดีเจเนเวอร์เบียร์มิกมิกมี มิกลาดกระบังเว้ยเฮ้ย รถบัสรุ่งรวีออนทัวร์มิกมิกมีมิกมิกบาร์ดีเจเนเวอร์เบียร์มิกมิกมี มิกลาดกระบังเว้ยเฮ้ย รถบัสรุ่งรวีออนทัวร์มิกมิกมีมิกมิกบาร์ดีเจเนเวอร์เบียร์มิกมิกมี มิกลาดกระบังเว้ยเฮ้ย